ไหนต้องงูกินตับกับแก้ กินอยู่สูงแท้ อ๋อนี่เหรอ
อยู่ อยู่นี่ไม่ได้เลื่อนออกไปคน
อ๋อตรงนี้เหรอ โอ้นี่ไง งูตัวบักใหญ่เลย ลักลักษณะของของงูกับกับแก่นี่กับแก่นี่สิคาบสิคาบคองูไว้
ไม่แต่งูแล้วเขาไปจัดจับมัน มันเป็นปูนเป็น
<laughs>
มันมีมีท่องนิทานมากตัว
อันถ้าถ้าให้แม่เล่านิทานสู่ฟังความมันเป็นความเป็นมา
เมื่อย
อุ้ยแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นผมแล้วเพิ่นคายออก
แล้วเองรถเมื่อย
นั่นเพิ่นคายออก
ละ เพิ่นบอกว่า แต่บ่แม่นสิน้อม เป็นงูตกกินตับเพิ่นว่า บ้านเพิ่นก็เลยฮ้อง เพิ่นบัน พระอินทร์ลงมาถามว่า เสียงอีหยัง ฮ้องก็เสียงมวนเสียงท่วม เสียงไม่ง่วงเพิ่นเลยตัวว่าเพิ่นฮ้อง บ่แม่นสิน้อมงูกินตับ เพิ่นว่า บ้านพระอินทร์ก็เลยให้ฮ้อง ฮ้องมันก็บ่เป็นงงงงก็ไม่ง่วงอะไรมันก็กัดแก่ คือตีจนไล่บาดนี้ก็ย่อมให้ ลงโทษให้งูกินตับก็
<laughs>
เพิ่นกี่ตัวอันแล้ว เอากับแก่เพิ่นกี่ตัวอันถูกตีให้แล้วก็แล้ว
เพื่อนกับฟันอยู่ได้มาขึ้น
ถูกลงโทษงูกัดกินตับ
อื
แก่กับ
ม
แก่น่ะ ต้องให้งูกินตับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งใด
ฮะ
เมื่อคืนนี่ไอ้ต้องเลาฝันพะนะแม่
บ่
มาน้ำเพียงหัวเข้าเลยแต่ว่า น้ำเป็นบ่อทองคำไหม
น้ำเพียงหัวเข่าแต่ว่าหั้งเป็นน้ำบ่อทองคำแหม
บู๊อยู่จังได
แล้วก็ได้เข้าไปไปเล่น น้ำเป็น ทองคำเนาะ กับปู่กับย่าปู่ผู้หนึ่ง
เอ้า โต
ย่าผู้หนึ่ง
โตเจ้าสิบ่เหลืองปะโธ่บ่
ไปนี่นี่ เขาเจ้าก็มีไม้ผู้ละวา ผู้หญิงกับย่าก็มีไม้วาหนึ่ง ปู่ก็มีไม้วาหนึ่ง พากันไปยืนเบิ่งคักคักคักหัวขวนเนาะ พากันเอาไม้ ฟาด อั่น ลูกนิมิตแหม ผู้นั้นก็เอาไม้ฟาดลูกนิมิต ผู้นี้ก็เอาไม้ฟาดลูกนิมิต ฟาดกันไปฟาดกันมา ฟาดกันไปฟาดกันมา
<laughs> จับงูข่วงใส่ไอ้ต้องกะนาน
จะเฮ็ดได้ข้อยแฮ่งย้านอยู่
บ่ย้านงูเด้ เสียงเสียเสียงหนูดูคอก็สิ มันแล่นเข้าท้องตายเลยเด้ งูบ่เอาคืนเด้
<laughs> เพิ่นน่ะอีปู่เพิ่นยกคอโพโวโพโวอยู่พู้น อั่น อยู่ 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 อยู่คลิปของคนอื่นเอาลงก็เป็นแบบนี้อะแม่ เกี่ยว เกี่ยวลักษณะแบบนี้เลย <laughs> แต่ แต่ตัวที่เข้าไปแต่ล่างเรือนนี่ ตัวสิเหลืองกว่านี้ เหลืองอ้วนงาม แต่กี้หลวงพี่เป็ดก็เป็นคนที่ออกสิหงุดหงิดนะ หลวงพี่เป็ดรู้อยู่ว่าเป็น เป็นอิหยังแปลงมา หลวงพี่เป็ดเอาค้อนไปปั๊วปั๊วปั๊ว <laughs> เป็นคนที่หงุดหงิดนะ เอามุมนี้มั่ง เออ มุมนี้มั่ง
ยู่มันลงแล้วล่ะ
ยู่ลง อันเจ้าสิแล่นเจ้าสิแล่นไปไสบัดทีนี้ถ้าข้อยยู่ลงแล้ว
มันก็ยู่ลงให้มันก็แล่นไปหั่น
ข้อยก็สิจับมือมาใส่คือเก่า
เวอร์มาใส่เฮ็ดหยัง เวอร์ไปพู้นตั่ว
คันแต่ว่าอยากแกล้ง
อยากแกล้งอยากเกิ้งอิหยัง ถ้าข้อยซอกลงนี่เฮ็ดจั่งใด
ข้อยก็สิเคลียร์ยานางคัด เคลียร์ตดหมาคัด เคลียร์ยานางคัด เคลียร์ตดหมาคัดเต็งเล็ง <laughs>
มันสิมาบอกเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์นี่รู้อยู่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งรู้อยู่ แต่ว่ากับแก้นี่เป็นอิหยังล่ะทีนี้
บ่รู้
เอ้า
เห็น ก็แกก็เห็นอยู่นี่เนาะ
เอ้า กับแก้ถ้าตีเป็นเลขตีเป็นหยัง
โอ้
งู งูเขียวน่ะรู้อยู่ว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ <laughs> แต่ว่ากับแก้นี่เป็นหยังเป็นเก้าบ่ กอไก่ มื้อนั้น มื้อนั้นข้อยไป อั่น ทำความสะอาดวัดภูขาวตั้งแต่ข้อยเฮ็ดงานอยู่อำเภอ ขากลับมาก็เห็น อั่น งูเขียว ขอด ขอดเป็นเลขศูนย์แหม บัดนี้ อั่น ผู้ใหญ่จานก็เลย ก็เลยบอกว่า เป็ดเป็ดเบิ่งเบิ่งงูเขียวขอดเป็นเลขศูนย์ เลขออก เลขออกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ข้างล่าง แต่ว่า แต่ว่ามื้อนั้น มื้อนั้นข้อยถูกสองสี่ มื้อนั้น ให้ข้อยเอาลงให้อีหลีบ่ต้อง
หือ
ให้ข้อยเอาลงให้อีหลีบ่
อืมมันกินกันบ่กินกัน
โอ้ย นั่นเพิ่นดอกนั่น เพิ่นบ่ทันได้กินกันเดะ เพิ่นเราก็กอดกันกัดกัน อั่น งูเขียวกอด กอดกับแก้ อันนี้กับแก้ก็คาบคองูเขียว บ่ บ่อยากให้จ บ่ บ่อยากให้ อั่น เข้าไปกินตับแหม คาบไว้ <laughs> เออ เก้าเจ็ด
เนาะ
หยอก หยอกกันนะ
มันหยอกกันเด้
หยอกกันนะ อู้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  <laughs> ไอ้ต้องไปแล้วย้าน ย้านถูกจับงูฟาดใส่ มันย้อนแสง เลยมืด เอามุมนี่ล่ะ มุมเก่า ขยายสิ เพิ่นเห็นหลวงพี่เป็ดเพิ่นเลยบ่ บ่เข้าไปขดคัก เพิ่นยกคอโพโวโพโวอยู่